สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Home Game Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม Roblox นะคะ จะมาเล่นในแมปภูเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเยอะมากเลย แต่จะพาไปนี่เลยค่ะ กับภูเขา งากาเหรอ <laughs> อ่านถูกไหมนะ อ๋อไม่ใช่ นี่นะคะก็จะพาไป เจอกับความร้อนแรงนะคะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เริ่มเกมกันเลยค่ะ ว้าว ว้าว เอ๊ะไม่ได้ยินเสียงเลยอะ เปิดเสียง แป๊บนึงนะคะ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ โอเคค่ะ เราไปเริ่มเดินกันเลยนะคะ ซึ่งทางนี้ค่ะ ใช่ไหมคะโอ้ นี่ค่ะก็จะเป็น ภูเขาไฟ แล้วกระโดดไม่ได้ต้องทำยังไง ว้าว ร้อนแรงจังเลยค่ะโอ้เป็นภูเขาไฟลาวานะคะ ยังไม่เดินเลย โอ้โห ร้อนมาก ว้าว ต้องระวังหลุมด้วยนะคะ โอ้โห สมจริง มากเลยค่ะ เราเดินไม่สนโลกนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ อ๋อจริงๆแทบไม่ต้องใช้ไฟเลยนะคะ เพราะว่าร้อนแรงอยู่แล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะร้อนมากด้วยค่ะ เอ๊ะ ทำไม <laughs> ทางแปลกๆนะ ขอโทษได้ไหม โอ๊ย เดี๋ยว ทุกคนเหมือน <laughs> เกม Roblox เลย อะไรอะ เกม Roblox เอ้ย <laughs> เหมือนเกม Minecraft เลยใช่ <laughs> อ๋อ เกมนี้ เกือบตก เกมนี้โอเคใช่แล้วจ้า อ๋อ นั่น ลงไปแล้วค่ะ อ๋อ คือแบบเกม Roblox นี่มีทุกอย่างจริงค่ะ Minecraft ก็มีนะคะ บ้าน Minecraft โอ๊ย เราแบบ เราก็ไง เอ้ย โอ้โหเพื่อน เอาแบบนั้นเลยเว้ย ไม่เป็นไรนะคะเรา เราก็เดินไปได้ค่ะเราเดินมาขนาดนี้แล้วนะคะ โอ้ย ถ้าตกนี้ร้องไห้เลยคะเนี่ย เดินจะถึงอยู่แล้ว นี่เห็นไหมเราแบบเราขั้นเทพ เราก็ไม่ธรรมดานะ อ๋อ ไปทางไหนต่อ ข้างบน ชิลๆเลยนะคะ แต่ว่า มาเล่นกันเยอะๆนะคะ ชิลมากๆแบบว่าสนุกมาก ทางนี้เหรออ้าวอ๋อก็ถูกอยู่นะ เอ๊ะ คืออะไรนี่ ไปค่ะ ไปกันต่อ อ้าว อ๋อ โอ๊ยอ๋อเดินได้เดินได้นะคะ ไป ไป เสียวเกินเสียวมากทุกคน เกือบตก <laughs> เกือบตกซะแล้วนะคะ บอกแล้วนะคะว่าชิลๆค่ะโอ๊ย เอาเก็บบรรยากาศหน่อยนะคะ เก็บบรรยากาศหน่อย ชิลๆนะคะ <laughs> ชิลเกิน นี่ ให้มันสว่างจังเพราะไฟเหรอ เอาออก เอา เอาเลยค่ะเอา อ๋อโอเค นี่ค่ะอ๋อนี่ค่ะโอ๊ยน่ารัก นี่ค่ะเราไฟอ่อนแล้ว ไปค่ะ พอแล้วนะคะเราแวะชมบรรยากาศพอแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากไฟค่ะเพราะมันคือ ลาวาค่ะ โอ้ยเพื่อนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราต้องแบบถอยหลังนะคะ โชว์สเต็ปนิดนึงค่ะอ๋อ อย่างเสียงเลยค่ะ เสียงลาวาตลอดเลยนะคะ ใช่แต่ว่า ลงเร็วเกินนะคะ อะไรอะ คือเราโอ๊ยอย่าบอกว่าเราก็หลบหลีกเขาน่ะ น่าจะใช่นะคะเนี่ย ว่ายๆไปต่อ เออ คือลาวาใช่ไหมคะถึงกับลงนรกเลยค่ะ อุ๊ยอ๋อน่าจะรอเพื่อนค่ะเนี่ย อ้าวนี่เห็นไหมคะเรามาคนเดียวเราก็ชิลได้นะทุกคน คนเดียวเราก็ชิลได้ค่ะ ไม่เหงาเลยเพราะว่ามีเพื่อนตลอดนะคะ โอ้โฮทางน่ากลัวเกิน <laughs> เกือบนะคะ ค่ะเสียวอะทุกคนโอ้ อุ๊ยอย่างงี้เราต้อง มาต่อยังไงนะคะ ไปกันต่อค่ะ โอ๊ย คนเยอะเกินนะคะก็เลยแบบ โอ๊ย ขึ้นไปทางไหนอะ ขึ้นไปทางนี้เหรอ ขึ้นทางนั้นเหรอ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวอ่ะ ต้องไปทางนี้ก่อนเอาไม่แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ้าวทำไมอ่ะทำไมมันไม่ได้อ่ะ อ๋อ อ๋อ ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อกินข้าวนิดหน่อยค่ะ ไม่ยากแล้วค่ะทุกคน ง่ายค่ะไม่ยากนะ ง่ายอยู่ ก็แบบมันต้องค่อยๆไปทีละคนอ่ะคือแบบว่าไปไม่ได้ แลกกันไม่ได้เลยค่ะ ไม่งั้นก็แบบเดี๋ยวร่วงนะ อ้าว ชิลค่ะชิล ฟังไม่ออก ว้าย ฮะ Oh my gosh โอ้ โอ้ไม่รู้อ่ะ เราก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน เอาจริงเราก็แบบภาษาไม่ได้เหมือนกันขึ้นไปดี ได้เลย โดน ไม่รู้อ่ะ อ๋อ สีด้วยค่ะ เอาว้าย คิดเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะค่อยๆไปค่อยๆไป เมื่อกี้แบบว่าเปลี่ยนไป <laughs> มันก็เลยแบบ โอ้ยนะคะ แบบน่ารักมากเลยอะทุกคน น่ากลัว น่ากลัวเกิน <laughs> มาแล้วทุกคนเราต้องมาตั้งหลักก่อนนะ อ้าว เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะทำไมเราโดนอยู่คนเดียว ทำไมเขาไม่โดน อ๋อมันเพราะหรือเปล่า แบบคือแบบมันมากทุกคน ส่วนเราแบบ โอเค อ๋อ อ้าว อ้าว <chuckles> อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนาะ <chuckles> แป๊บนึงค่ะเราต้องใจเย็นค่ะ โอเค <chuckles> ไม่ทำไมเราขึ้นมาข้างบนได้เลยเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ พิเศษเกินค่ะ อ๋อ เราขึ้นมาถึงแบบรวดเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าเราชำนาญแล้วค่ะ <chuckles> เราชำนาญการแล้วค่ะ ชำนาญแล้ว ว้าย ไปกระโดดอีกแล้ว <chuckles> น่ากลัวทุกคนโอ้โหแล้วมีหลุมด้วยพระเจ้าช่วยอะไรคะเนี่ย <chuckles> อะไรกันคะเนี่ย แอบหลอนนะคะแอบน่ากลัวนะ เราจะถึงยอดหรือยัง ว่าเราจะถึงยอดกันหรือยังค่ะ แต่น่าจะใกล้แล้วแหละค่ะ เราถึงยอดแล้วทุกคน เราถึงยอดกันแล้วนะคะ โอ้ ว้าวถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงยอดแล้วนะคะ
Kue anjing.
ถึงจุดหมายแล้ว นี่นะคะ
Wah,
นะคะก็วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมอะไรอีกนะคะเดี๋ยวจะ รอดูกันรอดูได้เลยค่ะ <laughs> ลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ